กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อเนาะกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะบ่าวต้าก็อยู่ที่บ้านดงกึมพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ามาแวะซื้อข้าวเนาะกับอ่าบ่าวแสนเพิ่นมื้อนี้ก็มาหาเอ้ยเลยอ่าสบายดีเด้อโดยโดยโดยอ่าสบายดี
โอ้ยสบายดี โอ้มาเอาเข่าวมาได้
เนาะ เออเนาะ
มาเอ่อซื้ออันอยู่ฮะอยู่อยู่บ้านเพิ่นเลยมื้อนี้
เนาะอยู่นี่นะบ้านดงกึมแล้วบ่บ่แซน
แม่นแล้ว แม่นแม่นบ้านหนองกึมเนาะ
โดยเออจ้าจ้าเนาะมาซื้ออยู่ทางกกสีเลย
ก็ อยากได้หลายสอบอยู่แต่ว่าก็ได้แต่สองสอบมื้อนี้
โดยจุด
ก็ยังบ่ทันได้
จุดประสงค์บ่แซนว่าสิเอาจักสอบมื้อนี้
ตอนแรกว่าแสนว่าสิซื้อสี่สอบ
โอ้นั่นนั่นแต่จัง
แม่นแต่วันนี้ว่าสิซื้อมาแต่โรงเรียนแต่วันนี้อ่าทางทางโรงสีเพิ่นน่ะบ่มาส่งให้นะว่าตา
อ๋อมันมันไก่เนาะ
ก็เลยโทรมาหาคนที่รู้จักอยู่ทางบ้านนี้ว่าให้เพิ่นอ่าสั่งข้าวให้แหน่หั้นนะ
โอ
ก็เลยได้แต่สองสอบมื้อนี้
้ ไอ้สองสอบอ่ะถ้าได้สองสอบก็เอาสองสอบก่อนเนาะ
แม่ แม่นเพิ่นก็
โอ้แล้วก็
แล้วก็หลังจากที่เรามอบสองสอบไปแล้วก็มื้อมื้อทีหลังว่ามื้อมื้อต่อมาเราก็สิได้เอาไปให้อีกสินะว่าตา
แม่นแม่นเพราะว่าทางบ่าวจิตเพิ่นก็ยังบ่ทันมาได้มื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ่าจังได๋บาดนี้ย่อใช้รถเข็นไปจะบ่าวแสนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะย่อแต่เดี๋ยวเนาะ
โดยอันนี้น่ะสอบนึงเท่าไรแม่อยู่นี่
สอบหนึ่งสี่แสน
โอ้เนาะ
โอ้สี่แสนเลยเนาะ
ก็
ห้าสิบโลเลยมาตะอ๋อต้องจัดหนักเลยเนาะ
อ่า ขึ้นได้เด้ เข้าคุมื้อนี้เนาะ
จัดหนักเลย
ก็ถือว่าอ่าสอบละสี่แสนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่าแต่ก่อนน่ะเข้าก็ยังบ่ขึ้นราคาก็สามแสนห้าหมื่นบ่แม่อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ อยู่
แม่นแหละ
โอ
ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้นะเขา
้
เข้า
เปิดมันก็
เข้ากระเพงแล้วเนาะ
สี่พันป่ายแล้ว
โอ้ก็บอกแล้วก็อิงตามราคาเข้าขึ้นเข้าลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบอต้าเองก็อ่าใส่สอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้องพุ่นเนาะ <laughs> โอ้บอต้าก็อ่าว่าสิซื้อสองสอบเลยเนาะที่แรกอะแต่ก็แบบมันน่ะบ่มีเข้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านเพิ่นนะแบบเข้าเข้าเบิดอะนะอ่าจังได้แม่แบบบ่บ่ได้สีไว้บ่หรือว่าเข้าเบิดบ่
สีไว้เท่านี้
โอ้สีไว้ตรงนี้แล้วก็อ่ามือใหม่จังสีใหม่
แม่นแหละ
โดยโดย
คันมีคนสั่งแล้วแม่ก็สี
โอ้ถ้ามีคนช่างจังสีเนาะ
คันบ่มีคนสั่งแล้วแม่ก็บ่ได้สี
โดยเพราะว่าถ้าโดยเนาะเดี๋ยวบ่ต้าสิอยู่ถ้าบ่แสนเพิ่นอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่แสนเพิ่นอ่าสิเอาเข้าไปป้าไว้เฮือนเอ้ยหรือเพิ่นอีกสอบหนึงอะนะจังอ่ากลับมาเอาอีกเพราะว่าบ่แสนเพิ่นก็สิเอาสองสอบเนาะโอ้ทางอ่าถือว่าถ้าสิซื้อมาแต่ดงเห็นนะจังใดพ่อแม่พี่น้องมันมันไกลนะบัดบ่ต้าก็สามารถนะเนาะบรรทุกได้แต่อ่าสอบเดียวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่านี่ก็เต็มเลยเนาะนี่ก็เต็มรถเลยพ่อแม่พี่น้องก็จักอ่าข้าวของเนาะมาม่าปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้อง
ตาเอาเบิ่งบ่แสนนี่
โอ้ยพุ่นบ่แสนก็จังได๋บ่แสน
โอ้
ได้อยู่บ่เหรอ
ว้าวทุ หนักเลยเนาะ
โยโน <laughs> บ่ได้บ่ได้เนาะเอาไปเทื่อละสอบจังเฮือนเฮือนได้เลยเพิ่นนี่ยังไกลเด้อบ่
บ่เอาไปสองสอบบ่ได้แล้วเนาะบ่ตา มันหนักแฮงเนาะ บ่ไปก็ฮอดได้เนาะบ่ตา
เออให้เด็
บ่ยังใกล้ๆยังมันบ่ไกลปานใด
โอ้ยังบ่ไกลปานใดไปอย่าบ่เสียน <laughs> เนาะ
เดี๋ยวสิกลับมาอีกแล้ว
อ่าชาวว่า
เดี๋ยวเอาเข้าไปส่งก่อนเนาะ
โดยให้บ่เสียนเพิ่นเอาเข้าไปส่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวบ่ตาอยู่นี่ท่า
โดยโดยเนาะเดี๋ยวบ่ต้าก็อ่าสิอยู่ถ้าเนาะอ่าแสดงว่าโอ้ทางบ้านเพิ่นนี่สิปูคอนกรีตอีกพ่อแม่พี่น้อง ป้าโธ่เนาะ พัฒนาขนาดเนาะบ่เสียนเนาะทางบ้านเพิ่นนี่
อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดได้นี่วะจ้ะ
โอ้เนาะเพิ่น อ่าเป้าหมายเพิ่นคือสิปลูกคอนกรีตอ่าอ้อมบ้านเลยบ่พ่อแม่พี่น้อง
โอเคยังไงเด้อเดี๋ยวว่าจะไปส่งเข้าก่อนเนาะ
โดยโดยเนาะเดี๋ยวบ่ต้าสิ
เดี๋ยวกลับมาอีก
สิถ่าอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทั้งรถบ่ต้าก็เข้าของเต็มเลยเนาะนั่นของบ่เซียนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะส่วนของบ่ต้านี่ซื้อมาแต่ดงเห็นพุ่นพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาแต่ดงเห็นเนาะถ้าสิซื้อมาสองสอบนี่ คือสิอ่าโอ้บ่ไหวว่านะ กะที่แรกเนาะว่าสิให้บ่จิตเพิ่นอ่าแก้มาซอยถือซอยแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เนาะบ่จิตเพิ่นก็โจ๊ะโจ๊ะดำหน้าบ่หรือว่าจังใดหั้นนะ ก็ก็พอดีว่าอ่าได้เว้ากันกับเพิ่นว่าสิให้เพิ่นถือมาซอยบัดตอนแรกมาก็มีผู้ใหญ่เนาะทางบ่จิตเพิ่นก็ อ่าฝากเงินมาให้บ่จิตเป็นสะพานบุญให้พร้อมอะนะก็โอ้ถือว่าเนาะทางเอื้อยเลอเพิ่นก็ อ่าโชคดีเนาะบุญหลายขนาดพ่อแม่พี่น้องมีคนอยากเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่แสนเพิ่นก็กำลังไปส่งข้าวอยู่พ่อแม่พี่น้อง กับบ่ต้าเองก็ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องหาอันครอบครัวของอ่าเอื้อยเหลือเพิ่น ก็เห็นแต่ในคลิปอ่าของเขาอ่าบ่จิตบ่แสนแหละอ่าตอน แต่ก่อนๆพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องน่าสิฮอดแล้วอ่าประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าเห็นอ่าในคลิปของบ่จิตบ่แสนเพิ่นตอนนั้นนะทางเฮือนเอื้อยเหลือเพิ่นนี่ โอ้สภาพเฮือนซานนี่ถือว่าเป้เพ อ่า จังใดนะแบบย่างก็บ่แสนเพิ่นจนจมว่ายันลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ต้าเนาะตอนนั้นก็ยังบ่ได้แบบ อ่าตั้งช่องเนาะหรือว่ายังบ่ได้เฮ็ดแบบอ่า อ่าบ่ได้มี YouTube เป็นของตัวเองซี่นะบัดนี้ก็ได้ตั้งช่อง YouTube ขึ้นมาแล้วก็เนาะ ก็เลยอ่ามาเบิ่งตัวจริงบัดนี้นะว่าเป็นจังไดเนาะเรื่องราวชีวิตของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าอ่าเนาะซาเห็นตอนที่ว่าบ่จิตเนาะเข้ามาสัมภาษณ์เพิ่นกับบ่แสนตอนนั้นนี่โอ้เนาะบ่ต้าเห็นอ่าเว็บแรกเนาะอ่าเห็นในคลิปเพิ่นเบิ่งบ่ทันจบซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ถือว่าอ่าเกิดความอ่าสงสารเพิ่น แล้วก็อ่าได้อ่าจังไดแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจเนาะเล็กๆน้อยๆแหละพ่อแม่พี่น้องก็เลยอ่าสีข้าวเนาะมาให้อ่าเพิ่นสอบหนึงพ่อแม่พี่น้องให้บ่จิตอ่าถือมาให้เพิ่นตอนนั้น แต่มื้อนี้ก็ถือว่าเนาะดีใจหลายแหละที่ว่าสิได้ อ่ามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งมาชมอ่าด้วยตัวตัวเองอะนะได้มาถามเนาะเรื่องราวของเพิ่นอ่ายังถ้าบ่แสนเพิ่นอยู่เดียวบ่แสนเพิ่นก็มาเนาะแล้วก็จัง อ่าสิเอาอีกสอบหนึงไป ถือว่าข้าวช่วงนี้ก็แพงพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนนะเนาะอ่า สามแสนห้าสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องต่อสอบหนึ่งเนาะกะบัดนี้ก็ถืออยู่อ่าสี่แสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสอบละสี่แสนเนาะกะพันกว่าบาทได้พ่อแม่พี่น้องถ้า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 ช่วงนี้เนาะอ่าเงินขึ้นแน่ก็ ว่าง่ายๆก็คือสอบละพันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ ครอบครัวของเอ้ยหรือเพิ่นตอนนั้นน่ะเนาะเท่าที่บ่าวต้าเบิ่งเนาะลูกน้อยเพิ่นก็ อ่ามีสามสี่คนเลยแหละเนาะแต่ก็ผัวเพิ่นบ่าวต้าก็ยังบ่เคยเห็นนะเพราะว่าจังใดอ่าบ่าวจิตบ่าวเสียนทายตอนนั้นก็ผัวเพิ่นก็มีแต่ว่าไปหาอยู่หากินจังซี่ ก็คือได้ยินว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางอ่าบ่าวแสนเพิ่น ปลูกบ้านปลูกเรือนให้อ่าทางเอ้ยหรือเพิ่นใหม่ อ่าถ้าไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิสวยสดงดงามส่ำใด กับบ่าวต้าเองเนาะก็มื้อนี้ก็ซื้อ อ่ามาม่าเนาะซื้อมาม่าปลากระป๋อง ซื้อข้าวสารนี่แหละไปให้อ่าทางครอบครัวเพิ่น ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ฝากเงินมาให้อะนะ ก็ นี่ก็ เป็นอ่าบ้านดงกึมบ่แสนเพิ่นว่าเพราะว่าก็บ่าวต้าก็หากำลัง อ่าเข้ามาเนาะอ่า สามสามเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้องบ้านดงกึมแต่ก็ยังบ่ได้ไป หาครอบครัวของอ่าเอื้อยหรือเพิ่นจักเทื่อเนาะเข้ามาแต่ อ่าหาแต่ครอบครัวของอ่าแม่น้อง อ่าแม่เตเนาะก็ลูกลูกเพิ่นน่ะจักชื่อจังใดแล้วบ่ตาก็ลืมแล้ว <laughs> นั่นก็ถือว่าโอ้เฮือนซานเพิ่นนี่มีแต่แบบ จังใดกระต๊อบกระแต๊บเนาะหลังน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็แบบ อ่าขาดเนาะผู้เป็นผัวหรือว่าผู้อ่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเสาหลักนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเสาหลักอ่าหัวหน้าครอบครัวไปแล้วก็ อ่าการดำรงชีวิตมันก็ยากลำบากได้พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีผู้อ่าช่วยเฮ็ดช่วยหาช่วยสร้างช่วยสานะ ก็เพิ่นก็โอ้ยลูกเพิ่นก็ อ่าถือว่าหลายพอสมควรเนาะถ้าว่าบ่บ่เสียนะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะสิบสองคนเพิ่นว่าตอนนี้ก็ อ่าก็ยังอยู่จักคนยังแปดคนเก้าคนแหละพ่อแม่พี่น้องบ่ตาก็จำบ่ได้แล้วเนาะอุ๊ยบ่เสียเพิ่นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นมาแล้วทะลีทะลีมาแล้วแสดงว่าเฮือนเพิ่นก็บ่ไกลปานใดซะ จังไดไวอยู่เด้ซะเนาะ
อ้าว
ถือถือถือว่าบ่ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกลไปแล้วว่าตายสบายดีอีกแล้วเนาะโดยสบายดี
เอ อ สบายดีอีกรอบนึงเนาะ
โดยยัง
ไปฉันเนาะฉันก็เอารถเข้าไปใกล้ๆไปเลยบ่แซน
ไม่เอารถเข้าไปใกล้เลยบัดนี้เนาะ
แม่น <laughs> เอารถเข้าไปใกล้ๆแล้วเนาะ โอ้ยว่า อ่า ถือว่ารถจักรนี่ก็ รถจักรนี่เพิ่นกำหนดให้อ่าบรรทุกกันจักจักจักโลกว่าบ่แซน
บ่แซนใส่อย่างเดียวไปน้องเอ้ยเนาะ
ใส่อย่างเดียว
บ่ได้กำหนดจักโลว่าใส่ได้ทำไรใส่ทำนั่นเลย
ก็ถ้าถ้าเว้าแท้ก็ถ้าอันที่บาปรถนี่ก็ ห้าสิบโลเนาะก็พอดี้งามแล้วนะแล้วก็บวกกับผู้เจ้าอีกบ่เสียจักโลก็
โอ งาม โอ้ย ก็น่าจะฮอดประมาณเจ็ดสิบเนี่ยว่าได้หรือว่าหกสิบหกสิบเก้านี่แหละว่านี่แหละ
ปูนเนาะ ป๊าดร้อยกว่าโลแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อ๋
ร้อยกว่าโลเนาะ
บางเทื่อบ่ได้มีเฉพาะข้าวแล้วว่าบางเทื่อเฮาก็ซื้อสิ่งของไปนำแน่สินะเป็นพวก้อันมาม่าปลากระป๋องเป็นขนมนมเนยนำแน่นะบางเทื่อ
อืม โอ อันนี้เนาะก็บวกเข้าไปอีกเนาะอ๋ออันนี้บ่แสนครึ่งรถแม่รถบ่แสนแฮงมักเงาะซ้ำเนาะต้องเพิ่นน้อยหนึงนี่บลึ้มเลย
บวกเพิ่มเข้าไปนำก็โอ้ ก็บ่น้อยเนาะ โอ้เนาะ เอาใส่ข้างหลังเนาะเนาะ
ใส่ทางนี้ก็ได้
เออใส่นี่ก็ได้เนาะ
เอออันนี้เพราะว่าค่อยๆไปแล้วเนาะอ่าเฮือนเพิ่นก็ยังบ่ไกลปานใดล่ะว่ะ
ไปไปแล้วบัดนี้เนาะ แม่นแม่นบ่ไกลปานใดว่าเท่าไหร่
อันนี้เฮือน อ่าทางเขาเฮือนเพิ่นเปื้อนแฮงบ่
ก็บ่เปื้อนมันสิบ่เปื้อนหม่องหม่องนี่นิดนึงอะนะ
โอ้เอาจ่ายเงินเพิ่นก่อนแม่บ่แซน
เปื้อนเนาะโอ้ยลืมเด้อบัด
โอ้ยเนาะ <laughs> จังหน่อยแม่เพิ่นสิได้ควักมือน้ำหลังใช่แล้วเนาะ
โอ้ยลืมเลยเนาะ
<laughs> เฮ้ยว่า
ลืมบ่แม่นก็ได้เนาะ
สอบหนึ่งสี่แสนก็เต็มยัดพ่อแม่พี่น้อง แต่กระสอบมันยืดเนาะถ้าว่าตีงเรื่อยไปเรื่อยนี่ก็อ่ะยืดออกยืดออกได้พ่อแม่พี่น้องบ่คือกระสอบขาหมูแดงเฮา
แม่น
ปอทางแม่เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พร้อมนี่เนาะ <laughs> ปอโธ่
เป็ดน้อยลูก
เออเป็ดน้อยลูกเพิ่นว่า
ลูกไปหน้า ก็เลยเอามาเบิ่งท่าเขา
อืมเนาะ แม่ก็เฮ็ดนาคือกันบ่
เฮ็ดหน้า
เออเนาะยันว่าแบบอ่ามีโฮงสีแล้วก็สีขาวแบบอันนี้
สี่แสนบ่แม่
โดยเฉพาะเลย
สอบสี่แสนเนาะ
สอบหนึ่งสี่แสนพอดีแปดแสนเนาะ
สอง
ปอโธ่
สาม ห้า
<laughs>
หก เจ็ดแปดแปดปีบ่ตา
กะอ่าเฮ็ดนาขายข้าวก็คักอยู่เนาะพวมขายแต่แต่ตอนเฮ็ดนี่เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมยแล้ว
แล้วก็ลงทุนซื้อปุ๋ยนี่ก็บ่แม่นน้อยอีกเนาะแม่โอ้เด้อ
โอ้ยกะหลายได้ปีนี้น้ำมันกะแพงปุ๋ยกะ
เก้าเนาะ
เออ
แพงแพงหมดทั้งสองอย่าง
แม่ แม่ก็เฮ็ดหลายอยู่บ่
เฮ็ดหน้าบ่อันข้าวปลูกก็สิหมดอยู่มุง หกศอก
โอ้เขาปลูกหกสอบนี่บ่ธรรมดาได้ เนาะบ่ต้าคิดว่าได้อยู่เกือบอ่า สองร้อยสิเข้าสามร้อยพุ่นบ่จัก บ่ฮอดบ่
หน้าบ่งามสิได้มุงสองร้อย
เอา
โอเค
หน้าแม่บ่งาม
เนาะอ่าขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเนาะ
ใจหลายได้ไหมเด้อเด้อใจหลาย
เออเพิ่นว่า
แม่
ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ต้องอ่าโทรสั่งซะก่อนเนาะแม่จังได้สีนะ
คันผู้ใดจะได้แหละโทรสั่งแล้วก็เลยสีเฮอ
เอา เราบ่ได้เอาเบอร์โทรแม่เพิ่นไว้ก่อนเนาะ
โอ้เอาเอาไว้นี่แม่บางเทื่อมี
ตา เนาะ ยังมีอีกสองสอบเลยว่าตา
โอ้เนาะบัตรของบ่จิตอีกเด้
แม่นตั้งไว้นี่เลยเนาะ
เออ แม่นแม่น
จังเฮาจังบ่ได้เอามาแต่พุ่นน่ะนะ
แม่นจังบ่ได้เอามาไกลเนาะเอาให้แม่เพิ่น
โอเคซั่นน่ะ
แล้วแล้วเบอร์โทรพอ
อ่า หาเบอร์โทรก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอมันจังสิได้ง่ายนะ
แม่นนะเนาะ ถ้าสิไปแก้มาแต่ดงเห็นคือเบาต้านี่บ่ไหวเด้พ่อแม่พี่น้อง
ไกลเติบระยะทางเข้ามานะ
อุ้ยเนาะเบาต้าแก้มาแต่ดงเห็นพู้นพ่อแม่พี่น้องก็เพื่อเขามาฮอดเนาะ
อัน แม่น่ะบ่มีโทรศัพท์มีแต่ของพ่อ
เอ อหั่นดิเอ้าจังซั่นบ่าวแซนก็อ่าฝากเบอร์ไว้นะเพิ่นแล้วก็บัดพ่อมาก็ให้พ่อตอดไปหาบ่าวแซนแล้วก็
เออในนั้นก็ได้
ในนั้นก็ได้นะ
อ๋อไปนั่นก็ได้เห็นเนาะ
เอาเบอร์ลูกมันก็ได้
แม่นเพราะว่ายังสิ ซื้อให้เพิ่นอีกอยู่ได้สามสอบหั้นนะ
แม่น มีอีกสามศอกให้แม่โทรอ่าถ้าว่าพอมาพูดได้ก็ให้ทางนั้น
โน พอยิงเข้าเบอร์นี้เนาะ
พอยิงเขายิงเขาได้เลยไหมเด้อ
เอ
เบอร์โทรศัพท์
อ
จะน่าจะแม่นนั่นเพิ่น
อันนี้เนาะ
เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนเนาะ
<laughs> อย่าลืมด้วยเนาะบ่แซน <laughs> เออ ได้เบอร์บ่เสียนนี่เบิ่งดูหั่นเนาะโอ้
รู้ว่าตา
เบอร์บ่เสียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะอ้างอีกหน่อยผู้สาวโทรมาเฮ็ดจังใด
โทรมาติดต่อมาได้เลยเนาะ
เออติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้เลย
ยังสิรับสมาชิกเพิ่มอยู่บ่ซั่น
กะโทรมาติดต่อเรื่องงานเรื่องงานเรื่องการนั่นแหละเนาะ
เอ อหรือว่ามาดับหน้าเนาะ <laughs> หรือว่าเรื่องมาดับให้ดับหน้านี่ได้อยู่เพิ่นว่าบ่เสียนถ้าเรื่องมีเมียน้อยนี่ยอมแล้วบ่แสนว่าจังหน่อย
เลย พร้อมแล้ว
แม่อนุนตัดคอเนาะ โอ้โธ่
เด้อขอบใจหลายเด้อ
เนาะ ถือว่าทางเข้าบ้านเพิ่นนี่งามขนาดเอ้าเพิ่นเฮ็ดไปทางเด้ฉันนี่ทับทานปอกๆแป๊กๆอยู่ อ่าสบายดีเด้อ โดยโอ้ยเด้เนาะ สิเฮ็ดหยังจามลูกชิ้นบ่สิอันสิดังไฟไว้ อ่าจามลูกชิ้นขายบ่
บ่อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปนึ่งข้าว
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดึงเข้าเพิ่นว่า เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องดีกว่าบ่ถามได้ฮู้จักกับน้องเพิ่นละชื่อจังได๋นี่
ซื้อพิมพ์
โอ้ชื่อน้องพินอายุจักปีเลย
สิบสี่
โอ้เด้เนาะกะยังรุ่นน้องบาต้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะกะไปหลายบ้างหลายหลายเมืองกะ ถามเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอได้ฮู้จักเนาะ อ๋อมาแต่ไห้แต่หน้าบ่
โอ้มาแต่เอาคุยไปยกไปเจ้า
เออ <laughs> คักคักคักเนาะโอ้
ไปไปทางไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาเยี่ยมพี่น้องเนาะ <laughs> มาเยี่ยมเอ้ยเลยเพิ่น น้องเพิ่นก็อ่าดังไฟหนึ่งเข้า ฮะ
อ่านั่นนะ
หมวกกันน็อกบ่
หมวกกันน็อกกับเครื่องอะไรวะ
เอ อเบิ่งเบิ่งเบิ่งฉันเนาะ
อัดกลับมาเลย
ฮะ เนาะ
อัดกลับมาว่าได้
เออ เนาะซ้ำซ้ำสิถือเนาะบ่แซนโอ้โตผมบ่แซนแฮงนักเลยนี่ บัตรบัตรโตเพิ่นเพิ่นก็ว่าเท่าไหร่บ่แซนเพิ่นว่าคือนี่เจ็ด เจ็ดสิบโลเพิ่นว่าเนาะ อุ้ย เจ็ดสิบโลโตบ่แซน
อ่าเจ้าภาษา ควรเติมอยู่ในหมู่เนาะ
สมควรเนาะ
ขนาดตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปเบิดได้นี่ผมไม่น้อยเนาะขนาด
โดย โดดโดดมันได้บ่แซนสิซื้อรถอันวิโก้แกคือน้ำพระเจ้านี่เหรอ
โอ้ย ยังคนบุครึ่งผมน้อยเลยเนาะแม่น
ยังว่าบ่ครึ่ง อ้ายเนาะ
ย่างมันตัวงอนี่แหละเนาะ
ตัวงอนี่คือหยังบ่แซนเงินบ่โอ้เงินเพิ่นว่า
ตัวงอก็คือเงินน่ะเนาะผมน้อย
ไปจ้ะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยว
โอเคเนาะมาตาไป
โดยเดี๋ยวนาที
นี่เด้อมาตาเด้อ
แม่นๆ
ตามหลังกันมาเด้อมาตาบ่จักทางไปเลยเนาะ
ว้ายเนาะบ่ตานี่ทำบ่แซนไฟฟ้านี่แล้วเลยได้พ่อพี่น้อง นุ่งเสื้อ แขนยาวเข้าไปก่อนเพราะว่าเพื่อเข้าไปฮอดนี่ก็ อ่าฝุ่นเฟื่อยเนาะ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะใจกะ อ่าเข้าไปเบิ่ง อ่าน้ำกันคักๆเบิ่งดูเนาะ ทางเข้าบ้านเข้าเฮือนเพิ่นนี่ไกลใกล้ซำใด บ่ต้าก็เห็นแต่ในคลิปบ่แซนบ่จิตเพิ่นหั่นนะ โอ้ถือว่าเพิ่นก็ปู ปูทางก้นกีดพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังอ่า ปูบ่สำเร็จเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วง หน้าฝนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ระวังระวังมาเป็นทางเด้อบ่แสน <laughs> เฮงบ่ได้มัดอยู่เนาะโอ้ยอึบอ่าปอโธ่ <laughs> ค่อยๆเด้อโอ้ยค่อยๆค่อยๆเนาะ <laughs> บอกบอกได้ว่าแซนตัวเองก็เอ้ยอึบเอ้ยอ่า อ้าโธ่รอดมาแบบบุดวิดพ่อแม่พี่น้องเอายังอีกด้านหนึ่งบาทนี่อีกบนนี้อึบว้าวอ่าอ่าถือว่าเพื่อนเพิ่นกะอ่าเข้ามาในเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้อีหล่าเพิ่นขุดหยังอันนี้สบายดีอีหล่าขุดจิรอบ่โอ้น้องน้อยเพิ่นว่าขุดจิรอ <laughs> ตักแล้วโอ้ยเนาะสวนสวนเพิ่นนี่สวนหญ้าสวนมันเพิ่นบ่อันเต็มมีแต่หญ้าเนาะทุ่มๆอยู่อ่าไอ้เฮือนได้เหลือเพิ่นนี่เฮือนหลังนี่บ่คืองามแท้เนาะ <laughs> คืองามคักแท้พี่น้องถือว่าเนาะทางบ้านทางเฮือนเพิ่นก็ยังแบบจังใดนะเข้ามาทางในแบบยังอ่านี่นะแบบเล่าเข้าเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องยังดั้งเดิมอยู่เนาะยังแบบข้าวโบราณอยู่นี่หลังยังเป็นหลังไม้อยู่พ่อแม่พี่น้องโป๊ะโธ่เนาะจักปีเด้นี่ <laughs> จักปีเด้เด้นี่เนาะไอ้เด้ไอ้เหลือเพิ่นนี่หลังใดเด้เนาะเอ้ยอ่าอ่าสบายดีเด้อเนาะจังได้ฮอดแล้วบ่เฮือได้เหลือเพิ่นนี่เออยังเข้าไปในอยู่เออป๋อโทอูใหญ่แท้เนาะแนมไปบัดคนบัดลำค่อมอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออจังได้ดำให้ดำหน้าแล้วเพิ่นน่ะบ่
ยัง
เออยังบ่ทันแล้วเพิ่นว่า
นี่อยู่เฮ้ย
เออไปกันไปก็ได้ไปเด้ออ่าขอบใจขอบใจอ้าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแต่นำบ่แสนเพิ่นเนาะอ่าบ่แสนบ่จิตนี่เข้ามาแล้วโอ้พ่อเพิ่นก็บ่เด้อนั่งเฝ้าเฮือนเนาะพ่ออ่าโดยโดยทางใดนี่เอออยู่นี่นี่อยู่นี่พ่อแม่พี่น้องอยู่นี่อ๋อเห็นได้คลิปบ่แสนบ่จิตเพิ่นพ่อตัวจริงแล้วบาทนี่พ่อแม่พี่น้องโดยสบายดีอ้าโธ่เนาะอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาหนุบมือสบายดียุกละอ่าสบายดีเนาะโอ้ยได้พบได้พ่อเพิ่นแล้วบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ท่าก็อ่าคือสิได้ขอจบคลิปแล้วก็อ่าสิย่อเข้าย่อน้ำมาให้บ่แสนเพิ่นขึ้นไปซะก่อนพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะก็ไว้พบไว้พ่อเนาะกับบ่าวต้าเนาะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ่แสน
โอ้ยสบายด
สบายดี
ก็จะได้มอบข้าวของให้กับทางเอื้อเหลือเพิ่นก่อนเนาะ
ี แม่นแม่นแม่น